Thank you, thank you. Thank you, baby.
สวัสดีครับ แปดหก Racing นะครับ วันนี้เราอยู่กับผู้ใช้ Qbix นะครับ จากสุพรรณบุรีนะครับคันนี้ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอสอบถาม feeling หน่อยนะครับ ก่อนที่ว่าจะมาเซ็ตโช้คกับ แปดหก Racing มี feeling ยังไงบ้างครับ
โชคโชคหน้าโชคหน้าแข็ง เวลาขึ้นลูกระนาดคอสะพานเนี่ยสะเทือนสะเทือนถึงมือสะเทือนเข้ามาเลย
ครับผม
ใช่ครับ ขาดความนุ่มนวล
ครับ
ใช่ครับ
แล้วเวลาโค้งเวลาอะไรเนี่ยครับ ตอนยังเป็นโช้คอัพเดิมเนี่ยครับ มี feeling ยังไงบ้างครับ
มีอาการเหมือนเข้าโค้งแล้วมีอาการแบบเหวอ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 ครับเออนั่นแหละครับประมาณนั้น
แล้วพอได้เซ็ตโช้คกับ แปดหก Racing ไปมี feeling ยังไงบ้าง
ดีมาก หน้ามือเป็นหลังมือเลย
อย่าง
คุณภาพเยี่ยม
อย่างเช่นที่ผม
การเบรกเมื่อกี้ไปลองเบรกดูใช้ได้
อ่าครับ
ขี่ลูกระนาดเร็วๆเมื่อกี้กระแทกลูกระนาดดูก็ไม่ไม่ไม่สะท้านถึงมือ
ครับผม
ใช่ครับ การเลี้ยวการอะไรดีขึ้น
ครับ
อืม
อ่า
เยี่ยม
สอบถามนิดนึงนะครับว่าที่น้ำหนักเท่าไหร่เหรอครับ
ร้อยสี่สิบโล
ครับ ขอบคุณมากนะครับ
ครับ ครับผม
ครับ ร้อยสี่สิบโลก็ไม่มีปัญหานะครับ ขอบคุณสำหรับรีวิวสำหรับลูกค้าท่านนี้ด้วยนะครับ ครับ ขอบคุณสำหรับลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมพวกเรา แปดหก Racing สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ